EP ที่ พี่ตะวันขอน้องออมเป็นแฟนอย่างเป็นทางการ ก็จะเป็น
ไอล่าไหม
EP
ไอล่าหรือน้องออมนะ
อุ้ย
เอ้ยเอ้ย
เอ๊ะเมื่อกี้หลิงพูดอะไร
พูดไปแล้วขอเป็นแฟน
ขอน้องออมเป็นแฟนเหรอ
ไอล่า
เธอนี่มันไม่สื่อ
ไม่เป็นไรพี่ชินแล้ว
อ๋อชินแล้วเหรอ
เออยิ่งกว่าตัวอย่างอีก
ไอล่านะคะพูดผิดพูดผิด เอาใหม่เอาใหม่ น้องตะวัน พี่ตะวัน ไปไม่ถูกเลย
ปีนี้ไม่ไปไหน
พี่ตะวันขอน้องไอล่าเป็นแฟน
กรีดกรีดกรีดพี่หลิงประกาศขอน้องออมเป็นแฟนออกสื่อเลยหรอคะ ตำนานบทใหม่ขอเป็นแฟนออกไม่สื่อแต่สื่อบอกชินแล้ว555เมื่อพี่หลิงน้องออมไปโปรโมทซีรี่ย์เพียงเธอพี่หลิง spoil ว่าจะเป็น EP ที่พี่ตะวันขอน้องออมเป็นแฟนอย่างเป็นทางการ แล้วน้องออมทำหน้าเลิ่กลั่กแบบเขินอายหันไปหาพี่เชอรี่ให้ช่วย ฝั่งพี่เชอรี่ก็ไม่ต่างจากน้องออมดูเลิ่กลั่กเขินแทนน้องออมไม่ต่างสาววายที่นั่งดูกรี๊ดลั่นบ้านเลยค่ะ พี่รี่ได้สติรีบพูดช่วยน้องออมว่าไอร่าไอร่าไม่ใช่หรอไม่ใช่ออมนะ พี่หลิงเห็นทุกคนหัวเราะแล้วเขินเลยถามว่าเมื่อกี้หลิงพูดว่าอะไร พี่รี่เลยบอกว่า ขอน้องออมเป็นแฟน พี่หลิงเพิ่งรู้ว่าพูดผิดรีบบอกว่าไอร่า น้องออมเลยว่า เธอ นี่มันไม่สื่อนะ พี่นักข่าวตอบว่าไม่เป็นไรพี่ชินละ555ดูมีพิรุษนะคะพี่หลิงดูระบบรวนไปหมดเขินทั้งนักแสดงทั้งนักข่าวเลยทีนี้ คือพี่หลิงดูเหมือนกำลังสับสนระหว่างชีวิตจริงกับซีรีส์นะคะ ปากไม่ตรงกับโพยพูดจากใจมาก ตะหลิงแพ้เสียงในหัวตัวเองมาก อยากประกาศก็ประกาศออกมาเลยค่ะเดี๋ยวพี่ๆสื่อและด้อมม่วงจะแกล้งตกใจให้เพราะดูเหมือนสื่อก็น่าจะรู้หมดแล้ว แล้วดูน้องออมสิเก็บทรงหน่อยค่ะ คือน้องออมจะเขินทำไมคะพี่หลิงแค่พูดผิดไม่ได้ขอน้องออมนะคะหรือว่าขอไปแล้ว เห็นปฏิกิริยาพี่เชอรี่พี่หลิงน้องออมเลิ่กลั่กแบบนี้สาววายคิดไกลเลยค่ะ555